ราคาถูกสุดในย่านนี้ และน่าซื้อที่สุดในย่านนี้ ต้องยกให้ที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ ที่ดินสวนทุเรียนแปลงสวย หน้าแปลงติดถนนลาดยาง ทุเรียนต้นโตให้ผลผลิตแล้ว ต้นโตๆสวยๆ ตามภาพวิดีโอนี้เลยนะคะ ตอนนี้ทุเรียนเริ่มติดดอกแล้วค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลไม้เค็ด อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี ทางเจ้าของนะคะต้องการแบ่งขายในพื้นที่ 2 ไร่ค่ะ ขนาดกำลังดี ขนาดกำลังเหมาะเลยนะคะสำหรับการทำสวนหรืออยู่อาศัยยามเกษียณได้สบายๆเลยค่ะ มีพื้นที่ว่างสำหรับปลูกบ้านได้ในแปลงด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ น้ำไม่ท่วม ตั้งอยู่ในชุมชนหมู่บ้าน อากาศดีมากๆค่ะ ดินน้ำสมบูรณ์นะคะ ทุเรียนเราต้นโตพร้อมที่จะให้ผลผลิตแล้วค่ะ กำลังเน้นผลผลิตเลยนะคะ ช่วงนี้กับแปลงนี้ค่ะ ทุเรียนต้นอายุ พอที่จะให้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างเต็มที่แล้วค่ะ ตอนนี้กำลังติดดอกเลยนะคะ เตรียมให้ผลผลิตแล้วค่ะ ไวๆนี้เลย ออกดอกดกๆแบบนี้แทบทุกต้นเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ แปลงนี้สวยน่าซื้อมากๆค่ะ อ้อมขอเชียร์เลย เดี๋ยวพาไปดูภาพมุมสูงกันนะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลไม้เค็ด อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี เจ้าของแบ่งขายพื้นที่ 2 ไร่ ในราคาไร่ละ 1,600,000 บาท รวมราคายกแปลงนะคะ ก็จะอยู่ที่ 3,200,000 บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายที่สำนักงานที่ดิน เจ้าของขอฝ่ายละครึ่งนะคะ ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ แปลงนี้นะคะเหมาะทำสวนอยู่อาศัย ทำบ้านสวนยามเกษียณได้ บ้านสวนผสมนะคะ หรือจะเก็งกำไรก็เหมาะค่ะ มีที่ดินเป็นของตัวเองด้วย ได้อยู่อาศัยด้วย แล้วก็ยังมีรายได้จากการเก็บผลผลิตขายด้วยนะคะ ทุเรียนปราจีนหอมหวานอร่อยเป็นที่นิยม แล้วก็ราคาดีมากๆเลยค่ะ ปราจีนบุรีอากาศดี ดินดีน้ำสมบูรณ์นะคะ อยู่ไม่ไกลจากศูนย์ราชการจังหวัดปราจีนบุรีด้วยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ห่างจากศูนย์ราชการจังหวัดปราจีนบุรีประมาณ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างถนนใหญ่สุนสรใหม่ประมาณ 3 กิโลเมตรค่ะ ห่างห้างโรบินสันปราจีนตัวเมืองปราจีน เพียง 7 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร 8 กิโลเมตรค่ะ รังสิตปทุมธานี 90 กิโลเมตร และห่างกรุงเทพมหานครเพียง 120 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดินทาง 2 ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ อยากให้รีบเข้ามาชมด่วนๆเลยค่ะ แปลงสวย ทุเรียนให้ผลผลิตแล้วต้นโตๆแบบนี้ในทำเลดีๆแบบนี้เลยนะคะ ที่สวยติดถนนลาดยาง หน้ากว้าง อากาศก็ดีนะคะ สมบูรณ์พร้อมมากๆเลยค่ะสำหรับแปลงนี้ อยากให้ทุกท่านลองมาชมกันดูนะคะ รับรองว่าต้องถูกใจแน่นอนเลยค่ะ บรรยากาศดีเงียบสงบนะคะ เหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนทำสวนยามเกษียณมากเลยค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามหรือนัดชมกับอ้อมได้ตลอดเลยนะคะ แปลงนี้อ้อมฝากพิจารณาอีกแปลงนะคะ อยากให้มาชมของสวยของดี ราคาที่ดีแบบนี้นะคะ รับรองว่าต้องถูกใจแน่ๆค่ะ ฝากเป็นตัวเลือกอีกสักแปลงนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ นัดเข้าชมได้ทุกวันแต่งดแชร์ location นะคะ ขอบคุณค่ะ